กลับเข้าสู่เบรกที่ 3 ของสวัสดีคุณบ้านนะคะ ใครที่เพิ่งเปิดทีวีมาเจอเราสองคน เอ๊ะ วันนี้มาคุยเรื่องอะไรกันนะคะ มีเรื่องราวอะไรมาให้ติดตาม มีการบ้านมาให้ทำหรือเปล่า
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่นะคะ ไม่มีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเก็บตกงานสถาปนิก 57
อืม
ไม่ได้เฉพาะวันนี้นะคะ 3 วันนี้เลย
เมื่อวานแล้วก็เก็บตกไปแล้ว
เมื่อวานด้วยนะคะ วันนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งค่ะเมื่อวานนี้เราเก็บตกไปในส่วนของสี
ครับผม
TOA
อืม
โอ้โหเขามีสีแบบอะไรนะ มีทั้งที่เป็น texture ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ที่มีเขาเรียกว่า
ประกายสีประกายวิบวับอะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นแบบเอฟเฟกต์
ใช่สีเอฟเฟกต์นะฮะ
มาให้เราได้เขาเรียกว่ามีการ อยู่อาศัยแบบใหม่ๆ
อืม
ไม่จำเจซ้ำซากแบบเดิม
ไม่เกิดมลภาวะกับ
ใช่แล้ว
คนที่อยู่อาศัยในอาคารด้วยนะฮะ
ค่ะ เรื่องราวเมื่อวานเป็นของสี ส่วนวันนี้ค่ะ มาดูเป็นเรื่องขององค์กรและการ SCG
อืม SCG เป็นบริษัทผลิตวัสดุก่อสร้างยักษ์ใหญ่ที่เรียกได้ว่าครบวงจรกันเลยทีเดียวนะตั้งแต่ส่วนที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นนะก็คือพวกคอนกรีต
ค่ะ ค่ะ
ปูนเสาเข็มฐานรากแผ่นพื้นอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งมันจะไปซ่อนๆอยู่หลังจากที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ
ค่ะ
ไปจนถึงพวก ไล่มาตั้งแต่วัสดุปูพื้นอะไรต่างๆนี้ผนังไล่ไปถึงฝ้าเพดานโครงหลังคาอะไรต่างๆเหล่านี้รวมทั้งกระเบื้องมุงหลังคาด้วยก็เรียกได้ว่าครบถ้วนครบวงจรนะซึ่งถือได้ว่าเป็นวัสดุพื้นฐานแต่ปัจจุบันนะครับ
อืม อ่า
SCG ก็ได้ก้าวล้ำนำไปอีก
ค่ะ
step หนึ่งในเรื่องของการเป็นผู้นำทางความคิดในเรื่องของการอยู่อาศัยในรูปแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ และเมื่อเบรกที่แล้วนะคะ เราก็พูดถึงโซนใน SCG กันไป 2 โซนด้วยกันค่ะ
ครับ
นั่นคือ Trending Machine นั่นเองนะคะ
อ่า
เป็นนวัตกรรมเครื่องค้นหาเทรนด์เฉพาะตัวคุณอย่างที่อาจารย์ได้เล่าไปค่ะ
อืม
เข้าไปเขาก็จะมีคำถามถามเรา ว่าคำถามแบบนี้เราเลือกคำตอบแบบไหนและพอคำถามหมดทุกคำถามนะคะ
ใช่ จะสรุปออกมา
ได้ผลออกมาว่าเราเนี่ยจะเป็นคนแบบไหนด้วยนะคะ
อืม
และอีกหนึ่งโซนค่ะ นั่นคือ The Nest เป็นบ้าน Energy Plus
อืม
บ้านที่ช่วยในการ
ผลิตพลังงาน
ใช่ผลิตพลังงานด้วยนะคะ แล้วก็ ดูแลใส่ใจตัวผู้อยู่อาศัยในบ้านนั้นด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนในช่วงนี้นะคะ เราก็มีอีก 2 โซนสำหรับบูธของ SCG มาฝากกันค่ะ
ครับผม โซนต่อไปที่จะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะฮะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
SCG Endercare Solution เลย
อืม
นะครับโซนนี้เนี่ยถ้าน้องมีนจำได้
ค่ะ
เราเคยไปถ่ายที่ SCG Experience นะฮะที่เลียบทางด่วนไปแล้วเขาจะมีเป็นการออกแบบพื้นที่นิทรรศการที่เราจะมีการบอกถึงวิธีการ
อืม ค่ะ อืม
เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจว่าคนสูงอายุเนี่ยเขาจะมีอุปสรรค
อ๋อ ค่ะ
ติดขัดในแง่ของสรีระซึ่งมันเกิดขึ้นจากความเสื่อมของสังขารอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ตั้งแต่ในเรื่องของการเดินใช่ไหมฮะ
อืม
มันจะเดินลำบากยังไง การมองเห็นการหยิบการจับอะไรต่างๆนี่ก็เคยมีถุงมือที่เป็นถุงมือที่เอามาหยิบเอามาใส่เราแล้วมันหยิบอะไรไม่ติดเลยมันจะทำให้เข้าใจว่าแบบคนสูงอายุนี่ทำไมถึงหยิบอะไรแล้วตกหล่นๆตลอดเวลา
ค่ะ อาๆๆ อ๋อ ร่วงตลอดเลยเออ
หรือ ในพื้นที่ในงานในโซนตรงนี้นะฮะก็มีเป็นการจำลองสภาพเสียงว่าคนสูงอายุเนี่ยเวลาที่เขาหูตึงเนี่ย
ค่ะ
เขาได้ยินเสียงเป็นยังไงคือมันผมได้มีโอกาสไปลองคือมันเป็นการได้ยินแบบ
อ๋อ ค่ะ
ติดติดดับดับๆอะ
อืมๆ
คือเหมือนเปิดฟังวิทยุที่ลำโพงไม่ดีคือติดดับเดี๋ยวก็ได้ยินเดี๋ยวก็ไม่ได้ยิน
ค่ะ
แล้วเขานี่มันเป็นเหตุผลที่คนสูงอายุว่าฮะฮะอะไรนะอะไรนะ
เออแล้วบางทีเราก็จะไปหงุดหงิดว่าอะไรเนี่ยพูดหลายรอบแล้วไม่ได้ยิน
ใช่ เหตุผลสำคัญนะครับของพื้นที่ SCG Elder Care
ค่ะ
Solution ตรงนี้เนี่ยเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วคนในทุกช่วงวัย
อืม
คุณปู่คุณย่า คุณลูก คุณหลาน
ค่ะ
สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นืเองนะเพียงแต่ว่าเราได้มีการออกแบบ
อ ม
ให้เขาสามารถใช้พื้นที่ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมสอดคล้องกับสรีระกับความเสื่อมของสังขารหรือกับเพศกับวัยกับช่วงอายุของเขานั่นเองนะฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่งในส่วนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการ จำลองสภาพอีกเหมือนกัน มีการเก็บข้อมูลก่อน
ค่ะ
เหมือนที่เราเคยไปดูที่ SCG Prevent ก็คือก็จะมีนักเหมือนเป็นนักกายภาพ นักวิเคราะห์จากมหาวิทยาลัยนะฮะมาดูมาวิเคราะห์เลยว่าอ้าวเราลองเดินดูก่อนสิเขาก็จะมีเป็นจำลองมาเป็นคล้ายๆ
ค่ะ อืม
เป็นรางใ
ค่ะ
ห้คนที่สนใจไปลองเดินแล้วก็จะดูว่าเวลาเดินจริงๆเนี่ย
อืม
น้ำหนักของเราเนี่ยมันกดทับไปที่มากด้านไหนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินลากเท้า
อ๋อ
แล้วเขาก็จะรู้ว่าเออเนี่ยถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเขาเดินแล้วเขาตัวเขาจะเอียงไปทางซ้ายเป็นพิเศษ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการออกแบบ วัสดุเพื่อเป็นราวจับอะไรต่างๆนี้เพื่อให้ผู้สูงอายุคนนั้นเนี่ยสามารถช่วยหยิบช่วยจับช่วยยึดช่วย
ค่ะ อ๋อ
ทำให้เขาไม่ล้มได้ เพื่อลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการลื่นล้มจากการหกล้ม
ค่ะ อืม
ภายในที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่ไปจนถึงในส่วนของเรื่องของการออกแบบห้องน้ำห้องน้ำเดี๋ยวนี้ก็เป็นจุดสำคัญเพราะว่าจริง
ค่ะ
ๆ แล้ว ความเสี่ยงหรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุเนี่ยมักจะเกิดในห้องน้ำพอสมควร เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกแบบตรงนี้เท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นราวจับมือจับอะไรต่างๆเหล่านี้หรือแม้แต่พวกวัสดุปูพื้นต่างๆเหล่านี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่มากพอสมควร
ค่ะ
และเป็นสิ่งที่เราต้องใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่เสมอเลยน้องเมน
อืม ค่ะ โอ้โฮ นี่เรื่องราวแค่เราเล่าแค่นี้นี่ยังอยากจะไปชมที่งานแล้วนะ
ใช่
ไม่รู้ว่าปีหน้าเขาจะมีนวัตกรรมอะไรมาฝากเราอีก
นะก็ต้องติดตามนะฮะว่า SCG จะมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากมาที่ส่วนสุดท้ายนะฮะ
ค่ะ ส่วนสุดท้ายค่ะ
ซึ่งก็เป็นส่วนหรือเป็นบทสรุปนะครับของตัว การที่เราจะทราบเทรนด์ของเรานั่นเองจากตัว
ค่ะ
trending machine นั่นเองนะว่าไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยเป็นคนประเภทไหนอย่างไรนี่โซนนี้เรียกได้ว่าเป็นโซนที่ทางคอตโต้ซึ่งก็ถือว่าเป็นแบรนด์ของ
อืม ค่ะ
SCG สำคัญอันหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณเทวินวรรณบำรุงนะซึ่งเป็น
ค่ะ
brand director ของ SCG เนี่ยก็ได้ออกแบบออกมาเป็น 4 โซน
ค่ะ
4 พื้นที่เป็นมุมเล็กๆนะแต่ก็ไม่เล็กนะจริงๆก็เข้าไปใช้งานได้นะ
ค่ะ
ก็หลายตารางเมตรอยู่พอสมควรนะฮะออกเป็น 4 มุมนะฮะให้เห็นว่าไอเดียการตกแต่งเบื้องต้นของบุคคลที่มีไลฟ์สไตล์ต่างๆ
อืม
เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตัว Experiment Revolve Lullaby อะไรประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
Urbanist เนี่ยจะมีวิธีการออกแบบเป็นยังไง
อืม
อย่างของผมเนี่ยเป็น Experiment นี่ก็จะออกแนวแบบผมดูแล้วมันคล้ายๆพวกบาร์ดิสโก้เหมือนกันนะ
อ๋อจริงเหรอ
คือมีลูกกลมๆอะไรประมาณนี้แล้วก็สีนี่ก็เป็นสีแบบโทนเข้มๆนิดนึงแต่โซน
อ่า
Lullaby นี่นะผมไปแล้วผม
นี่โซนหนูปะนี่โซนหนูปะ
นึกถึงน้องมีเลยเพราะว่าน้องเพรตตี้ที่เขามายืนต้อนรับนี่แกแต่งตัวเหมือนพวก
ค่ะ
girl gen เลยนะเหมือนพวกไอ้พวกหนังสือแบบอะไรอะคาวาอี้อะไรประมาณนั้นเลยนะ
เออจริงเหรออ๋อออกแนวแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ารักน่ารักอืม
มัน อะไรเงี้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กลายลูกไม้อะไรประมาณนี้มากเลยแล้วก็ในโซนของ
ค่ะ
Revolve นี่เราก็นึกถึงเรื่องของการย้อนยุคสมัยเรโทรสมัยพวกจอห์นทราโวลตาอะไรพวกนั้นเลยนะ
อืม ดีนะไม่นึกถึงหนูอันนี้
ไม่นึกอันนี้เกินไปส่วน Urbanist นี่ก็จะเป็นแบบกลางๆประมาณนี้ก็จะทำให้เข้าใจแล้วก็เขาจะเห็นเขาก็เอาพวกตัวอย่างวัสดุของคอตโต้เหล่านี้เนี่ยเอาไปสอดแทรกอยู่ในแต่ละดีไซน์มาให้เห็นว่ามันมีการออกแบบไว้อย่างครบถ้วนเลยในแต่ละไลฟ์สไตล์ของคนเรานั่นเองนะฮะตรงนี้
อ่าอ่าอ่า อืม ค่ะ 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 อืมอย่างที่อาจารย์บอกไปนี่เขาก็จะมีในส่วนของ ผลิตภัณฑ์อย่างคอตโต้เนี่ยก็จะเป็นพวกกระเบื้องแล้วก็สุขภัณฑ์ในห้องน้ำนี่มาเป็นไอเดียให้เราได้ดูด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ คือ ไอตัวสุขภัณฑ์ตัวลายพื้นลายกระเบื้องอะไรต่างๆนี้มันมีความแตกต่างไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ
ค่ะ อ๋อเหรอ
Experiment ก็จะเป็นห้องน้ำสุขภัณฑ์อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
Lullaby มันก็จะออกแนวหวานๆอีกแบบหนึ่งสีสันอะไรต่างๆนี้ซึ่งจริงๆแล้วนี่แหละมันคือสิ่งที่บอกว่าทุกคนมีความชอบมีเอกลักษณ์มีไลฟ์สไตล์เฉพาะตัวซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญมากในยุคปัจจุบันที่ทุกคนต้องการแสวงหา
อืม
identity หรือว่าความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ
ค่ะ โอ้โห หนูว่าไปเป็นอะไรนะ
brand ambassador ได้นะ
ของ SCG ได้เลยอ่ะโอ้ ข้อมูลแน่นปึก
ครับ
บรรยายซะแบบว่าอยากจะไป
เคลิ้มเลยใช่ไหม
เยี่ยมชมบูธ SCG เลยนะคะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาอีกแล้วค่ะอาจารย์
นะ
เรื่องราวของ SCG ของเรานะคะ พักไว้เท่านี้ก่อนค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม อย่าง SCG ตรงเลียบทางด่วนเองเนี่ยเขาก็เปิดให้
ครับ ไปเยี่ยมชมได้เลยนะฮะก็จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับในงานสถาปนิกนี่เอาไว้นำเสนออย่างแน่นอนผมคิดว่าตัว
เข้าตลอดเวลา ค่ะ
Trending Machine เนี่ย
น่าจะอยู่ที่นี่
ไปลองจำลองไปลอง demo ได้เลยนะฮะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ของสวัสดีคุณบ้านกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันพุธ วันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วที่เราจะเจอกันนะคะ
ครับผม
เวลาทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มนั่นเองค่ะ ใครนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะพูดคุยกับเรา ยังส่งอีเมลกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะคะที่คุณบ้าน
ครับผม
.design@gmail.com นั่นเอง วันนี้มีการบ้านไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มี
มีและการฝากให้ไปที่ SCG Experience ตรงเลียบทางด่วน
ช่วยไปทำแบบทดสอบกันนิดหนึ่งว่าท่านผู้ชมมีเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหนยังไงนะแล้วเดี๋ยวมาแชร์กัน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ มีและอาจารย์แปงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ